สวัสดีครับในเช้าวันที่ 4 เมษายน 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 14 ถึงข้อ 17 พระคำได้กล่าวไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านจง มั่นคง เอาความจริงคาดเอวและความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอก และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับ สิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่เป็น นั้นท่านจะได้รับลูกศรเพลิงพญามารเสีย จงเอาความรอด เป็นหมวก เหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวจนะคำของพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่มาบอกกับเราในเช้าวันนี้ทุกเช้า ที่ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราแล้วก็พระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราและไถ่บาปชีวิตของเราและเอาความชอบธรรม เป็น ทับทรวงก็คืออยู่ในจิตใจของเราและเอาข่าวประเสริฐ เป็นสันติสุขในการที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ พร้อมด้วยเป็นรองเท้าในการที่จะ นำหน้าไปข่าว ประเสริฐนำหน้าในชีวิตของเราพร้อมกับ ความเชื่อเป็นโล่กำบังที่จะ ไม่ให้สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของเราหรือไม่ให้มารเข้ามาล่อลวงเราและจงเอา ความรอดของเราเป็น เกราะป้องกันหรือเป็น หมวก ป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ในชีวิตของเราเราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพระองค์รู้แล้วว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงสัพพัญญู ลูกขอสารภาพความผิดบาปท่าทีการกระทำสิ่งไหนไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าขอพระองค์ทรงชำระล้างจิตใจของข้าพระองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำหน้าทุกย่างก้าวไม่ว่าลูกจะทำสิ่งใดไม่ว่างานรับใช้งานพันธกิจงานธุรกิจการงานหรือว่าทำ สิ่งไหนเพื่อถวายเกียรติแด่พระ